อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับระวังม้าของคุณนะครับเป็นโรค heat stroke มันอาจทำให้ม้าของคุณตายได้นะครับถ้าไม่อยากให้ม้าของคุณเป็นอะไรไปดูคลิปนี้ให้จบครับ Howdy สวัสดีครับผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Cowboy101 รายการที่จะให้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณต้องรู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในถึงเรื่อง heat stroke ในม้านะครับก็เป็นโรคที่น่ากลัวนะครับในอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะได้เอาไปไว้ระวังในอนาคตนะครับด้วยความหวังดีจากผมนะครับจะเป็นยังไงก็ไปฟังนะครับก่อนที่จะไปฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย โรคลมแดดหรือ heat stroke นะครับเกิดขึ้นได้กับทุกสัตว์เลยนะครับบนโลกใบนี้แม้กระทั่งมนุษย์ของเราด้วยนะครับเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยได้รับความร้อนมากไปและไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้และไม่สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ทันนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมอยู่ในร่างกายและอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ โดยม้าเนี่ยระบายความร้อนทางเหงื่อเป็นหลักนะครับโดยในเหงื่อม้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำและเกลือแร่ต่างๆถ้าม้าขาดเกลือแร่เนี่ยจะทำให้การขับเหงื่อเนี่ยลดลงนะครับร่างกายม้าจะระบายความร้อนได้ไม่ดีตามมาด้วยนะครับโดยการป้องกันโรคลมแดดในภาวะอากาศร้อนแบบนี้นะครับทำได้โดยปรับการจัดการปล่อยแปลงให้เช้าขึ้นแล้วก็ค่ำลงครับในช่วงอากาศร้อนมากๆประมาณสัก 10 โมงถึงบ่าย 4นะครับให้ม้าอยู่ในที่ร่มภายในคอกครับต้องมีพัดลมหรือการระบายอากาศที่เพียงพอใช้วัสดุหลังคาหรือผนังที่กันความร้อนได้ดีนะครับสำหรับม้าที่ใช้งานฝึกซ้อมหรือออกกำลังกายเนี่ยให้ปรับเวลาให้เช้าขึ้นหรือค่ำลงเพื่อหลีกเลี่ยงช่วงอากาศที่มันร้อนจัดๆในตอนกลางวันนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงม้าในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับก็คือน้ำสะอาดเนี่ยคุณเนี่ยควรเตรียมน้ำไว้ให้ม้าได้มีกินตลอดเวลานะครับเพื่อเป็นการช่วยลดความร้อนร่างกายทางหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มเกลือแร่ให้ม้ามากขึ้นเพื่อทดแทนเกลือแร่ที่ม้าสูญเสียพร้อมกับการขับเหงื่อที่ออกมานะครับแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าม้าของคุณเนี่ยเป็นโรค heat stroke หรือลมแดดนะครับม้าที่เริ่มมีอาการของโรคลมแดดเนี่ยส่วนมากนะครับจะหายใจเร็วการสังเกตอาการดูได้จากจมูกครับก็คือจมูกมันจะหุบเข้าหุบออกเร็วกว่าปกตินะครับหรือดูที่ด้านข้างลำตัวก็จะมีการขยายเข้าออกเร็วกว่าปกติหากเริ่มมีอาการดังกล่าวนะครับให้พาม้าเข้ามาอยู่ที่ร่มหรือที่มีอากาศถ่ายเทได้ตลอดนะครับแล้วก็ทำการระบายความร้อนออกจากตัวม้านะครับคล้ายกับการ cool down ในช่วงพักของการแข่ง endurance นะครับผมโดยใช้น้ำเย็นเนี่ยราดไปตามตัวม้าให้ทั่วนะครับแล้วใช้กราดรีดน้ำออกจากตัวม้าทำ 2-3 รอบนะครับสลับกับการพาม้าเดิน 5 นาทีแล้วนำน้ำมาราดนะครับแล้วก็รีดน้ำออกจากตัวม้าจนกว่าการหายใจจะดีขึ้นหากทำมา 20 นาทีแล้วอาการม้าไม่ดีขึ้นให้รีบติดต่อสัตวแพทย์โดยด่วนนะครับเพราะอาจมีความผิดปกติอย่างอื่นร่วมได้นะครับโดย กลุ่มม้านะครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกลูกม้าหรือม้าแก่นะครับ ก็นั่นแหละครับนี่เป็นข้อมูลที่ผมเอามาฝากเนาะอย่าลืมเอาไปสังเกตอาการม้าของท่านด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับข้อมูลดีๆ ในเรื่องของ heat stroke นะครับหรือโรคลมแดดที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนก็อาจเกิดได้ขึ้นทั้งนั้นนะครับสำหรับโรคนี้เนาะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ทั้งคุณแล้วก็ม้าของคุณนะครับ ก็อย่าขาดน้ำนะครับ นี่คือความหวังดีจากผมนะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับใครไม่บอยคาวบอยครับ